สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะวันนี้วางแผนผิดนะคะว่าจะไปวัดแต่มันไม่ใช่วันที่7นะคะ ก็ทีแรกก็จะไปได้ป้าท้ายบ้านรู้อยู่แต่ย่าชิ กลับใจแล้วก็จะไปกับป้านะคะแล้วเราก็จะทอดหมู นี่นะคะทอดหมูไปกินกลางทางนะคะจี ทำกับข้าวก่อนออกเดินทาง เมื่อวานนี้ตักหมูไว้ตรงนี้ หมูแดดเดียวนะกินกลางทาง ทอดหมดเลย ทอดหมูออกเดินทางนะคะจี ไฟอ่อนๆ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง สุกแล้วนะคะ แล้วก็ ว้าวน่าทานมากเลย เดี๋ยวเราจะเอาปลาหมึกมาทอดต่อนะคะจี นี่นะคะ น่าทานมากเลยนะจี เราจะเอาปลาหมึกมาทอด ปลาหมึกต่อนะคะตัว สะอาดมาก ไฟแรงๆหน่อย วันนี้เราเมนูทอดๆนะสิ เพราะเรา จะเดินทางนะคะเราก็ต้องกินแบบ แห้งๆ มันมีปลาหมึกเจาะตานะคะ อีกหนึ่งอัน ทอดหมูทอดปลาหมึก แค่นี้ก็กินได้แล้วนะคะ ก่อนออกเดินทาง นี่นะคะจี ข้าวปลาหมึกนะคะ เราทอดไฟอ่อนๆนะคะจี ไฟแรงไม่ได้ไฟแรงไม่ไหม้ กรอบนอกนุ่มในจะได้ไหมเนาะ จะเป็นยังไงเนาะคงจะอร่อยนะ ก่อนเราจะสุกแล้วก็แรงไฟขึ้นมาหน่อยนึง ปิด ก่อนเราจะสุกแล้วก็ไฟแรงขึ้นหน่อยนึงนะอาจีมันจะได้อ๋อ ได้ปลาหมึกที่ กรอบนอกนุ่มใน ตอนทอดใหม่ๆเราก็ไฟอ่อนๆนะ พอเราจะเอาออกเราก็แรงไฟขึ้นมาแล้วก็ตักออกเลยนะ นะคะสิเป็นยังไง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ มีทั้งหมู ปลาหมึก เจาะตาแล้วก็ปลาหมึกที่เป็นแบะๆเขาเรียกปลาหมึกอะไรเนาะป้าท้ายบ้านก็ไม่ได้เข้าใจนะคะ แต่รู้ว่าหมูทอดกระเทียมนะคะปลาหมึก นี่นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ก่อนออกเดินทางนะคะนครพนมนะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ